การเดินทางเวลาค่ำคืนในปัจจุบันทุกวันนี้ ถ้าเป็นการเดินทางในเมือง มันก็คงจะไม่มีอะไรที่จะทำให้เราต้องกังวลว่า เราจะสามารถไปถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพได้หรือเปล่า แต่ถ้ามันเป็นการเดินทางในแถบต่างจังหวัด ที่ต้องออกนอกเมืองไปจนห่างไกลความเจริญล่ะ มันจะทำให้เรามั่นใจได้แค่ไหน ว่ารถโดยสารคันนั้น จะสามารถเดินทางได้อย่างปลอดภัย จนไปถึงที่หมายได้อย่างสบายอกสบายใจ แล้วถ้ายิ่งเส้นทางนั้น เคยมีประวัติอุบัติเหตุมาอย่างมากมายด้วยแล้วล่ะก็ มิติที่ 6 ศุกร์สยองขวัญ กับเรื่องราวเบาๆในวันศุกร์สะดวกสัปดาห์นี้ เราจะพาคุณไปพบกับเรื่องเล่าที่ถูกแต่งขึ้นมาของประเทศเม็กซิโก เรื่องราวของรถโดยสารประจำทางคันหนึ่ง ที่จะพาเราท่องเที่ยวไปตามเส้นทางเดิมๆเพียงแต่ถ้าเราทำตัวผิดปกติให้ผู้คนบนนั้นรู้เข้า มันก็อาจจะเป็นเหตุทำให้เรา ไม่สามารถเดินลงมาจากรถคันนั้นได้เลยตลอดกาล ก่อนที่มิติที่ 6 จะเล่าเรื่องราวต่อไปนี้ให้ได้รับทราบนั้น มิติที่ 6 ขอสัญญาว่า เราจะไม่ใช้เทคนิค jump scare หรือการแกล้งให้ท่านผู้ชมตกใจ ในระหว่างที่กำลังตั้งใจรับชมอย่างแน่นอนครับ โดยเรื่องเล่านั้นมีอยู่ว่า ในทุกวันนี้ ถ้าหากเราได้มีโอกาสไปเที่ยวที่ประเทศเม็กซิโก แล้วได้มีโอกาสจะต้องเดินทางไปยังแถวๆระหว่างเมืองโทลูกา กับอิสตาปานเดลาซาแล้วล่ะก็ เราก็จะได้เพลิดเพลินกับวิวทิวทัศน์ทั้งสองข้างทางของถนนไฮเวย์ ที่จะทำให้เรารู้สึกว่า เวลาในช่วงนี้มันช่างผ่านไปอย่างรวดเร็ว จนไม่อยากจะรีบเร่งไปจากที่นี่เลย แต่อย่างไรก็ดี ประมาณหลายปีก่อน ใครที่เดินทางมายังบริเวณนี้จะต้องรู้สึกตรงกันข้าม เพราะตลอดเส้นทางบนถนนไฮเวย์สายนี้ มันช่างเต็มไปด้วยอันตรายจากลมพายุที่พัดอย่างรุนแรง ส่วนบนถนนนั้นฝั่งหนึ่งก็จะมีแต่ก้อนหินแหลม กับกำแพงหินของภูเขาที่เต็มไปด้วยอันตราย ส่วนอีกด้านของฝั่งก็จะเป็นพื้นลาดเอียง ซึ่งดูแล้วน่ากลัวเป็นอย่างมาก ในเย็นวันหนึ่งของหลายปีก่อนนั้น มีรถโดยสารประจำทางที่เดินทางมาจากอิสตาปานเดลาซาน ไปยังเมืองโทลูก้าคันหนึ่ง ซึ่งมันเป็นการเดินทางที่จะต้องใช้เวลาทั้งคืน จนทำให้ผู้โดยสารที่นั่งอยู่ในรถคันนั้น ต่างก็เริ่มจะเหนื่อยล้า จนหลายคนต้องมีอันงีบหลับบนรถกันไป ซึ่งมันก็เป็นเรื่องปกติของการเดินทางแบบนี้อยู่แล้ว จนเมื่อรถโดยสารวิ่งเข้ามาถึงบริเวณหุบเขา คนขับรถก็เริ่มทำความเร็วขึ้น เพื่อจะได้ค่อยๆไต่ขึ้นเนินไปได้อย่างไม่มีปัญหา ซึ่งผู้โดยสารในรถเอง ก็ไม่ได้รู้สึกว่าจะเกิดอะไรผิดปกติขึ้นเลย จนรถทัวร์เริ่มขึ้นไปถึงจุดสุดยอดของภูเขาลูกนี้ ฝนก็เริ่มเทลงมา ซึ่งจังหวะมันก็ไปตรงกับช่วงที่คนขับรถจะต้องวิ่งเข้าโค้งพอดี และมันก็ได้ทำให้คนขับรถต้องใช้ความระมัดระวังเป็นอย่างมาก เพื่อจะได้หลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุร้ายแรงขึ้นที่จุดนี้ เพราะถ้าเขาทำพลาด นั่นหมายถึงผู้โดยสารมากมาย อาจจะต้องได้รับบาดเจ็บไปจนถึงขั้นเสียชีวิตกันอย่างแน่นอน ฝนเริ่มตกหนักขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ถนนเต็มไปด้วยน้ำและโคลน เหล่าผู้โดยสารตอนนี้ก็เริ่มจะกังวล เมื่ออยู่ดีๆรถโดยสารที่น่าจะต้องลดความเร็วลง กลับเพิ่มความเร็วขึ้นจนผิดสังเกต นี่มันจะต้องมีอะไรผิดปกติบางอย่างขึ้นแน่ๆ ผู้โดยสารบางคนได้ตะโกนเตือนคนขับรถไป แต่เขาก็กลับเพิกเฉยและเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นอีก ซึ่งมันก็ได้ทำให้ทุกคนบนรถเกิดความกลัวขึ้นมามากขึ้นเรื่อยๆ ทันใดนั้น คนขับรถก็ร้องไห้ออกมา พร้อมกับพูดว่า รถเบรกแตก รถโดยสารที่กำลังวิ่งด้วยความเร็วสูงตอนนี้ มันก็เริ่มจะเสียการควบคุม และในชั่วพริบตา รถก็วิ่งแหกโค้งตกเขาลงไปยังด้านล่างทันที ตัวรถกลิ้งตกลงไปกระแทกตามเนินหินของภูเขา จนในที่สุด มันก็ไปหยุดลงที่ตรงพื้นข้างล่าง ผู้โดยสารหลายคนต้องเสียชีวิตไปในช่วงที่ตัวรถกระแทกพื้น บางคนหมดสติท่ามกลางอาการบาดเจ็บอย่างรุนแรง และเมื่อเวลาผ่านไป ตัวรถก็เกิดไฟลุกไหม้ขึ้นมา จนในที่สุด ไฟมันก็ลุกลามไปทั่วทั้งคัน ไม่มีใครได้ยินเสียงร้องโหยหวนออกมาจากรถโดยสารคันนั้นอีกต่อไป เพราะตอนนี้ ผู้โดยสารทุกคนล้วนได้เสียชีวิตไปอย่างน่าสยดสยองกันหมดแล้ว หลังจากคืนนั้นผ่านไป เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้ามาถึงยังจุดเกิดเหตุ พร้อมกับรถพยาบาลอีกหลายคัน ซึ่งมันก็สายเกินไปเสียแล้ว ไม่มีใครรอดตายจากอุบัติเหตุครั้งนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจและพยาบาล ได้เห็นสภาพของศพผู้โดยสารบางคน กระเด็นออกไปนอกตัวรถ และกระแทกกับก้อนหินใหญ่จนเสียชีวิต บางคนก็เสียชีวิตไปท่ามกลางควันไฟในตัวรถ จนเป็นที่น่าสยดสยองเป็นอย่างมาก และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ก็มีผู้คนเล่าขานกันว่า พวกเขายังคงได้พบกับรถโดยสารประจำทางเก่าๆคันนั้น มันยังคงวิ่งบนเส้นทางจากเมืองอิกสตาปานเดลาซา เพื่อไปยังเมืองโทลูกาในเวลาค่ำคืนอยู่เช่นเดิม โดยพวกเขาล้วนเล่าว่า ถ้าเกิดว่าพวกเราไปพบกับรถคันนี้เข้า และด้วยความไม่รู้ของเรา ไปทำให้เราโบกมือเรียกรถคันนั้นเข้าหรอกก็ มันก็จะหยุดจอดรับเรา จากนั้นก็จะเปิดประตูให้เราขึ้นไป และเมื่อเราขึ้นไปแล้ว เราก็จะเริ่มรู้สึกได้ว่า ถึงแม้รถคันนี้มันจะเก่า แต่มันก็ยังคงอยู่ในสภาพดี และเราก็จะเห็นว่าบนรถคันนี้มีผู้โดยสารนั่งอยู่เต็มคันก็จริง แต่มันก็กลับมีที่นั่งว่างๆเหลืออยู่ที่หนึ่ง ราวกับว่ามันรอให้เราเข้าไปนั่ง พอเรานั่งลงไป มันก็จะทำให้เรารู้สึกเสียวท้องน้อยขึ้นมาทันที นั่นก็เพราะว่าเราเริ่มจะสังเกตเห็นหลายสิ่งหลายอย่างบนรถคันนี้ ที่ดูจะผิดสังเกตไปจากบรรยากาศที่ควรจะเป็น ไม่ว่าจะเป็นผู้โดยสารบนรถทั้งหญิงและชาย หรือไม่เว้นแม้แต่ผู้โดยสารที่เป็นเด็ก ทุกคนจะอยู่ในอาการนั่งนิ่งๆกันหมด ไม่มีใครหลับบนรถ และไม่มีใครพูดจาอะไรออกมาสักคำจนทำให้บรรยากาศในรถที่ควรจะมีชีวิตชีวา กลับเงียบงันราวกับว่าไม่มีใครอยู่บนรถคันนั้นเลย และต่อมา กระเป๋ารถก็จะค่อยๆเดินมาจากหน้ารถ พอเราเตรียมเงินจะซื้อตั๋ว กระเป๋ารถก็กลับเดินผ่านคุณไปเฉยๆโดยไม่ได้เก็บค่าโดยสารคุณเลยแม้แต่น้อย จนเมื่อคุณเดินทางไปถึงเมืองโทลูก้าโดยสวัสดิภาพ คนขับก็จะหยุดรถก่อนที่จะถึงสถานีเสียอย่างนั้น โดยเขาจะหันหน้ามาหาเรา แล้วบอกให้เราลงรถจากตรงนี้ไปแทน และด้วยการเดินทางที่มาจบลงอย่างผิดปกตินี้ มันก็จะทำให้เรารู้สึกไม่เข้าใจว่า ทำไมเราจะต้องลงรถที่จุดนี้ด้วย และในขณะที่คุณกำลังจะเดินลงไป ผู้โดยสารคนอื่นๆก็กลับยังคงนั่งนิ่งๆอยู่แบบนั้น พอเราเดินมาถึงที่ด้านหน้าของรถ แล้วพยายามจะยื่นเงินค่าโดยสารให้อีกที คนขับรถก็จะโบกมือปัดเงินของคุณออกไปอีก จากนั้นคนขับรถก็จะบอกกับคุณว่า เราไม่เก็บค่าโดยสารครับ กรุณาเดินลงไปได้แล้ว หรือไม่อย่างนั้นก็ไม่ต้องลง แล้วถ้าลงรถไป ก็จงอย่าได้คิดหันหลังกลับมามองโดยเด็ดขาดนะครับ ถ้าเราเชื่อฟังตามที่คนขับรถบอก โดยไม่หันกลับไปมองตัวรถเลยแล้วก็ เราก็จะได้ยินเสียงประตูรถปิด และรถโดยสารก็จะวิ่งจากไป แต่ถ้าเราไม่เชื่อฟัง และลองหันกลับไปมองแล้วก็ เราก็จะได้เห็นรถโดยสารคันนั้น อยู่ในสภาพดำเป็นตอตะโก และเราก็จะได้เห็นว่าภายในรถคันนั้น มีโครงกระดูกนั่งเป็นผู้โดยสารอยู่เต็มคัน ซึ่งโครงกระดูกเหล่านั้น ก็ล้วนกำลังมองมาที่เราท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสนิท จากนั้นรถโดยสารก็จะค่อยๆหายไป ส่วนตัวของเรา ก็จะต้องตายด้วยอุบัติเหตุในอีกไม่กี่วันต่อมา หลังจากนั้น วิญญาณของเราก็จะกลายเป็นหนึ่งในผู้โดยสาร นั่งอยู่ในรถประจำทางคันนั้นไปตลอดกาล ซึ่งถ้าวันไหนคุณได้มีโอกาสเดินทางไปยังอิกสตาปานเดลาซาแล้วล่ะก็ อย่าได้หาเรื่องเดินทางไปยังเมืองโทลูก้าในช่วงตอนกลางคืนเลยจะดีที่สุด เพราะไม่อย่างนั้น นอกจากคุณจะไม่มีโอกาสได้เห็นทิวทัศน์อันสวยงามของสองข้างทางแล้ว มันก็มีโอกาสค่อนข้างมาก ที่คุณจะได้พบกับรถโดยสารผีสิงคันนี้ ซึ่งถ้าหากว่าคุณพลาด ได้เดินขึ้นไปบนรถประจำทางคันนี้แล้วล่ะก็ กรุณาเช็คตัวเองให้แน่ใจว่า คุณได้ทำตามคำแนะนำของคนขับอย่างเคร่งครัดดีแล้ว ถ้าไม่ใช่อย่างนั้น คุณก็อาจจะต้องท่องเที่ยวอยู่ในรถคันนั้นไปตลอดกาลก็เป็นได้ ซึ่งเรื่องราวของรถโดยสารประจำทางผีสิง หรือ The Mexican Bus เรื่องนี้ เป็นเรื่องราวที่ถูกแต่งขึ้นมาโดยดัดแปลงมาจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจริง บนถนนไฮเวย์เส้นทางจากเมืองอิสตาปานเดลาซานไปยังเมืองโทลูกา ซึ่งถึงแม้ว่าจะเคยมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นมาจริงๆ แต่ก็ไม่เคยพบว่ามีรายงานอุบัติเหตุร้ายแรง จนถึงขนาดมีผู้โดยสารเสียชีวิตทั้งคันมาก่อน แต่อย่างไรก็ดี จากการตรวจสอบข่าวอุบัติเหตุต่างๆในรอบ 10 ปีของประเทศเม็กซิโก มิติที่ 6 ก็พบกับข่าวอุบัติเหตุข่าวหนึ่ง ที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 13 เมษายน คริสต์ศักราช 2014 เป็นข่าวของรถทัวร์ที่วิ่งจากเมืองวิลาเออร์โมซาไปยังกรุงเม็กซิโก พุ่งเข้าชนประสานงากับรถพ่วงบรรทุกรถแทรกเตอร์คันหนึ่ง ในช่วงที่เดินทางอยู่ในแถบเทศบาลเมืองจวนโรดิเกสกาลา ที่อยู่ในแถบใกล้ๆอาคาอยู่กัน จนเป็นเหตุทำให้เกิดไฟลุกไหม้รถโดยสารทั้งคัน และแรงปะทะในการชนครั้งนี้ มันก็ได้ทำให้ประตูหน้าของรถขัดข้อง รวมถึงไม่มีใครในรถ สามารถตั้งสติหาทางเปิดประตูฉุกเฉินหนีออกมาได้ คาดกันว่าคนขับและเจ้าหน้าที่ของรถ อาจหมดสติหรือเสียชีวิตจากแรงกระแทกไปตั้งแต่แรก และผู้โดยสารส่วนใหญ่ ก็น่าจะได้รับบาดเจ็บสาหัสไม่ก็หมดสติกันไป นั่นจึงทำให้ผู้โดยสารทั้ง 36 คน ต้องเสียชีวิตด้วยการถูกไฟคลอกไปทั้งคัน ส่วนเรื่องราวของรถบัสผีสิงเรื่องนี้ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ถูกแต่งขึ้นมา เพื่อให้ผู้โดยสารที่จำเป็นจะต้องเดินทางไปตามเส้นทางดังกล่าวในเวลาค่ำคืน ช่วยกันสอดส่องดูแลตัวเองให้ดี ด้วยการสังเกตดูสภาพรถ และช่วยกันดูแลพฤติกรรมของคนขับรถ ที่มักจะประมาทเพราะวิ่งเส้นทางนี้กันอยู่เป็นประจำ จนลืมดูแลสภาพรถให้อยู่ในสภาพพร้อม ก่อนที่จะเดินทางผ่านแถบเชิงเขาที่ค่อนข้างจะอันตราย โดยปัจจุบันนี้ การเดินทางไปยังเส้นทางดังกล่าว ก็ได้พัฒนาเป็นรถโดยสารประจำทางแบบใหม่ มีความสะดวกสบายปลอดภัยไร้กังวลกันหมดแล้ว แต่อย่างไรก็ดี ขึ้นชื่อว่ายังใช้คนขับ ยังไงก็ปลอดภัยไว้ก่อนจะดีที่สุด ดังนั้นถ้าหากว่าเรามีโอกาส ได้ไปเที่ยวยังประเทศเม็กซิโก และจำเป็นจะต้องเดินทางไปยังเส้นทางนี้ ก็จงอย่าลืมสังเกตตัวรถโดยสารกันให้ดีๆ อย่าหลงไปโบกมือเรียกรถโดยสารคันเก่าๆ ที่มีผู้โดยสารนั่งกันอยู่เต็มคันรถในเวลาค่ำคืน จงพยายามหาที่พักแถวๆนั้น แล้วรอจนรุ่งเช้าค่อยออกเดินทางจะดีกว่า ไม่เช่นนั้น หากเรื่องเล่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงที่เคยเกิดขึ้นมาล่ะก็ ระวังจะได้นั่งรถคันนั้นไปตลอดกาล แล้วอย่าหาว่ามิติที่ 6 ไม่เตือนก็แล้วกันนะครับ แล้วพบกับรายการมิติที่ 6 ศุกร์สยองขวัญ กับเรื่องราวเบาๆแบบนี้กันได้ทุกวันศุกร์สะดวก และหลังจากจบรายการแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และทิ้งคอมเมนต์กันไว้ด้วยนะครับ ยังมีเรื่องราวต่างๆอีกมากมายรอคุณอยู่ สำหรับวันนี้ สวัสดี